เออหลอกผีดิ
หลอกปอบผีฟ้า
หลอกผีฟ้าทำให้ดูหน่อยสิ
มาเดี๋ยวดูปอบผีฟ้าทำ
ทำน่ากลัว
ทำไม่ได้หรอก ผีน่าเกลียดจัง
อ้าว
เป็นพระเอกจะมาแลบลิ้นปิ้นตาได้ยังไง
ผีกุมารทอง
น่ารักน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
ทำให้ดูหน่อยสิ
ล่อแล่ ล่อแล่ ล่อแล่ล่อแล่
ผีกุมารทอง
อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
อือฮึ
ทำเลยนะ
เดินดีๆเดี๋ยวจะมาเหยียบโตเกียวผมเข้า
ล่อเล่ล่อเล่ ล่อเล่ล่อเล่
โถ่เอ้ย ไอ้ไอ้ผีปัญญาอ่อน
อะไรทำอะไรก็ไม่เชื่อเว้ย
ยังไงเนี่ยเขาไม่เห็นกลัวเลยยังไงเนี่ยเสือก
เอาอย่างนี้ ทำท่าทางแล้วเขาไม่เชื่อเราต้องเอาเสียงเนี่ยเข้าไปเขย่าประสาทเขา สุริฉันจา
สู้ที่ฉันจะ อะไรอ่ะ
กุมารไม่เอา
ก็บอกให้ไปข่มประสาทด้วยเสียงไหมอ่ะ
กุมารไม่เอาเราเอาไปเป็นเสียงยืดยืดยันยานเดี๋ยวเอา
อืม
บรรยากาศด้วยบรรยากาศด้วยไอ้นัท
บรรยากาศมันต้องหลอน
ไอ้นัท หายห่วงไรแล้วเดี๋ยวกูตบให้ รีไฟใช่สิ รีไฟหน่อยให้มันน่ากลัวหน่อยเออ
มันต้องไม่มืดเออ
ลงหน่อยได้ไหม
มีคนลุก
ลงหน่อยหน่อย
นี่เออ
นิดนึงนิดนึง อีกนิดนึง
เออ
ลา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 ตอนลาตอน
อะไร ลาอะไรเนี่ยจะหลอกเขาอยู่เนี่ย
แหมจะตีก็เกรงใจ
ไม่ครับกลัวเจ็บ
เออ
เออประมาณนี้พอ
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย
จะมาลาเลยนะ
เหตุนั่งอยู่ตรงนู้นระวังงูเหลือมข้าไปกินนะเฮ้ยอยู่ใกล้ป่าด้วย ทำไป
บอกเขานั่งดูไปเดี๋ยวเราช่วยมองเอง
เออ สุริฉันจา
สู้ดิฉัน
ปรับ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 ชีปรับชี เอาโทนอื่นโทนอื่น
เป็นไงท้องอืดไง อีโนทับซองไหม
เสียงวันนี้ได้ไหม สุริฉัน จะ
โอ้ โน
หมาหนาว
องค์นรสิงห์ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้
โคตรน่ากลัวเลย วิญญาณ วิญญาณ
หมาเจ้าภาพ หมาเจ้าภาพเขา ไม่มีเหรอ
สงสัยจะเป็นหมาเน่าลอยน้ำมา
หมาเน่าแล้วมันจะมีเสียงได้ไงเล่า
เออ อะไรเงี้ยแบบแบบมันมันนี่ไงมันอืดแล้วมันเป็นรูแล้วมัน
อ๋อ
คิดไปเรื่อย
ทำไมเป็น ได้กลิ่นเหรอ
ได้กินได้กิน
เฮ้ย คงจะเหม็นมาสินะ
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
เอ้ย
ไปผุดไปเกิด
ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูก
เดี๋ยวพูดเองดีกว่า
ไม่ต้องทำ
บิวบิว
พูดไปเลย
สุริฉัน เรานรสิงห์ตายไปแล้ว แต่เรายังรักสุริฉันอยู่ ฟังเรานะสุริฉัน เปิดตู้เย็น เธอจะเจอผัก แต่ถ้าเปิดใจรัก คุณจะเจอผม โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
ผมเป็นดีเจ
สุริฉัน ถึงเราไม่ใช่นาฬิกา แต่เราก็มีเวลาให้นะ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
สุริฉัน ถ้าอยากให้เราไปผุดไปเกิด
พอแล้วนะสาวเหนื่อยแล้ว
สุริฉันต้อง
ไม่
โอ้ย อย่าบอกใครว่าเป็นพระเอกนะ
สุริฉันต้อง มาหอมผ
เอาผีผีจ๋า
ี มาหอมผี
ผี
ไม่
ผีเปลี่ยนจากหอมผีเป็นจูบผีได้ไหม อันนี้ผมฟังแล้วมันระคายหู
ทำไม ทำไมอ่ะ
เอา หอมผี
ก็หอมผีอ่ะ
ไม่เอาหรอกมันไม่สวย จูบผีแล้วกันหอมผีมันไม่สวย
น่ะ จูบผีก็หอมผีมันก็เหมือนกันอ่ะ
ไม่เหมือนจ้ะ
เหมือน
ไอ้บาสหอมผีดีไหม
ไม่ดี
เป็นยังไงหอมผี
เหม็น
เหม็นจริง
สุริฉัน ถ้าอยากให้นางไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี ทำไมอย่างนั้น
จูบผีจูบผี
จูบผีไม่งั้นเราจะบีบคอเจ้า
ไม่
หนึ่ง
ไม่
สอง
ไม่จูบ
สามตาย
จูบก็ได้
อยู่เลย
ว้าวส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยพอพนมแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพนมแบดบอย แบดบอย